ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทางไลน์นะครับ คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับหรือเบอร์โทรนะครับสามารถแอดไลน์ได้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับ ครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเป็นในส่วนของงานสั่งทำนะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ความยาวใบมีดยี่สิบนิ้วนะครับตัวนี้เป็นมีดควาญช้างนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับ แกะลายสวยงามนะครับ ถักหวายนะครับ ร้อยเข็มขัดได้นะครับ ด้ามจับนะครับก็เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้พยุงนะครับ ทำลายสวยงามนะครับเป็นงานฝีมืองานประณีตนะครับ ไม้พยุงนะครับไม้มงคลนะครับ ลายไม้สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ คมกริบนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่สามมิลนะครับ สวยงามนะครับงานลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานจริงได้ทุกเล่มนะครับ ใช้งานหนักๆก็ได้นะครับ ตีลายสวยงามนะครับซ้อล่องนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับตัวนี้นะครับมีดควาญช้างนะครับ เราก็ทำตั้งแต่ขนาดใบมีดยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ จนถึง ยี่สิบ นิ้วเลยครับ ลูกค้าอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็สามารถ จัดทำให้ได้นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ